น้ำชีกำลังจะ ท่วมมหาสารคามแล้ว ตำบลคอย
บอกหน่อยได้ไหม บอกหน่อยได้ไหม บอกหน่อยทำไมฟ้าจึงมืดไปเหมือนใจมืดมน บอกหน่อยได้ไหม เหตุใดเมฆฝน จึงครวญครางดังคนช้ำใจเรื่อยไปทุกครา
มาช่วยพวกเราด้วยความห่วงใยเราเป็นพี่น้องกันเราเป็นประชาชนคนไทยด้วยกันเพราะฉะนั้นเราก็จะต้องห่วงใยกันนะคงไม่ใช่เฉพาะเราเดือดร้อนคนอื่นก็เดือดร้อนข้างบ้านก็เดือดร้อนจังหวัดอื่นก็เดือดร้อนใช่ไหมจากพายุที่เข้ามาในวันนี้
ลมพัดพาน้ำตาฟ้ามาจากไหน
พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีได้สั่งการส่วนราชการในพื้นที่ที่รับผิดชอบเร่งเข้าไปสำรวจตรวจสอบความเสียหายในพื้นที่ ภายหลังสถานการณ์อุทกภัยกลับสู่ปกติเพื่อเร่งฟื้นฟูรวมถึงสอบถามความต้องการความเป็นอยู่และการประกอบอาชีพเพื่อเร่งให้ความช่วยเหลือเยียวยาต่อไป ทั้งนี้พื้นที่ที่ได้รับผลกระทบรวม 32 จังหวัด ได้คลี่คลายแล้ว 14 จังหวัด กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยรายงานสถานการณ์น้ำท่วมจากอิทธิพลของพายุเตี้ยนหมู่เมื่อวันที่ 23 กันยายน ถึง 5 ตุลาคม 2564 เกิดอุทกภัยใน 32 จังหวัดโดยมี 12 จังหวัดที่สถานการณ์น้ำคลี่คลายแล้ว ในขณะที่อีก 16 จังหวัดยังคงมีสถานการณ์น้ำท่วมโดยเฉพาะในพื้นที่ลุ่มต่ำและริมแม่น้ำได้แก่จังหวัดสุโขทัย พิษณุโลก ขอนแก่น ชัยภูมิ นครราชสีมา อุบลราชธานี นครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท ลพบุรี สระบุรี สุพรรณบุรี สิงห์บุรี อ่างทอง พระนครศรีอยุธยา และปทุมธานี ทั้งนี้กรมอุตุนิยมวิทยาคาดการณ์สภาพอากาศในช่วงระหว่างวันที่ 7 ถึง 11 ตุลาคม 2564 มีหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงบริเวณทะเลจีนใต้ทวีกำลังแรงขึ้น ทำให้มีฝนตกหนักในพื้นที่ภาคเหนือตอนล่าง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง รวมถึงกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ภาคตะวันออกและภาคใต้อาจเกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลาก และในระหว่างวันที่ 11 ถึง 13 ตุลาคม 2564 มีรายงานว่าหย่อมความกดอากาศต่ำในทะเลจีนใต้อาจทวีความรุนแรงขึ้นเป็นโซนร้อนและดีเปรสชันตามลำดับโดยคาดว่าเส้นทางจะขึ้นไปยังเกาะไหหลำ อ่าวตังเกียและเข้าประเทศเวียดนามตอนบนก่อนจะสลายตัวเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำก่อนเข้าประเทศไทย โดยเฝ้าระวังพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนที่อาจได้รับผลกระทบจากพายุดังกล่าวทั้งนี้ประชาชนสามารถขอความช่วยเหลือได้สายด่วน 1784 หรือปภ.รับแจ้งเหตุ 785 ตลอด 24 ชั่วโมง
บอกหน่อยได้ไหม บอกหน่อยเถิดนา คืนรักคืนเวลาฉันมาได้
จังหวัดมหาสารคามขณะนี้เนี่ยก็ได้รับแจ้งจากทางชลประทานว่ามวลน้ำก้อนใหญ่เนี่ยได้เคลื่อนตัวผ่านเขื่อนระบายน้ำมหาสารคาม ซึ่งตั้งอยู่ในเขตอำเภอโกสุมพิสัย ขณะนี้เนี่ยระดับน้ำก็ยกตัวขึ้นประมาณ 7-80% นะครับก็เข้าท่วมขังในพื้นที่การเกษตร ในเบื้องต้นที่มีการสำรวจแล้วก็ประมาณ10,000 กว่าไร่ ซึ่งคาดว่ามวลน้ำที่มาเต็มที่เนี่ยหลังจากที่ผ่านโกสุมพิสัยมาแล้วเนี่ยก็จะมาที่กันทรวิชัยเป็นจุดที่เราอยู่ณที่แห่งนี้เนี่ยเขาเรียกว่าประตูระบายน้ำห้วยสามสัตว์ซึ่งได้เกิดเหตุนะครับเมื่อวานนี้เนี่ยตอน 4 โมงเย็นบานประตูระบายน้ำเนี่ยนะครับ ได้พังนะครับด้วยกระแสน้ำที่รุนแรง เมื่อประตูพังปุ๊บเนี่ยนะครับมันก็จะมีการทะลักของน้ำในแม่น้ำชีเนี่ยเข้าสู่ลำห้วยสามสัตว์นะครับขณะนี้เนี่ยได้ดำเนินการเสียบบานใหม่อยู่ทำให้น้ำที่ไหลเข้ามาในห้วยสามสัตว์เนี่ยขณะนี้เนี่ยก็ปริมาณลดลง เมื่อบานลงได้สุดแล้วเนี่ยก็จะเอาบิ๊กแบ็คขวางอีกชั้นหนึ่งเพื่อป้องกันกระแสน้ำทำให้บานอาจจะพังขึ้นมาซ้ำสองได้ ขณะนี้จากการสำรวจเนี่ยนะครับน้ำได้บ่าเข้าไปในพื้นที่ทางการเกษตรเนี่ยประมาณสัก 9,000 ไร่ ถ้าเราสามารถสูบออกได้เร็วเนี่ยก็คิดว่าผลผลิตทางการเกษตรคงไม่เสียหายอะไรนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณทุกหน่วยไว้ในโอกาสนี้อีกครั้งหนึ่งครับ
เตือนว่าเธอร้างลาฉันไปหัวใจร้าวราน บอกหน่อยได้ไหม บอกหน่อยได้ไหม